สวัสดีครับเพื่อนๆ <coughs> มื้อนี้สิมามาแจ่วกุ้งแจ่วกุ้งแจ่วกุ้งสู่กินขั้นแรกก็สิใส่นี่ก่อนพริกป่นสองอันพอกุ้งเฮาที่ล้างไว้แล้วก็ใส่น้ำไปน้ำเนี่ยใส่เลยใส่เข้าไปใส่มันเข้าไปเดี๋ยวเด้อยั่วปะเนี่ยเอามายั่วก่อนผักหอมเปหอมต่างๆใส่เข้าไปหอมบัวหอมหยังนะครับสะระนงสะระแหน่ใส่เข้าไปตำแล้วกันปลาแดกตวงจังน้อยตวงจังน้อยเค็มพอมันสิเค็มโพดน้ำปลาเดี๋ยวนิดๆพอขาดไม่ได้ตะสู้ตะสู้นั่นตะสู้บ่เนี่ยปูน้ำตาลสู้ใช่ปะตะสู้พี่ตะสู้หลายๆครับข้าวคั่วเดียวยั่วอีกหน่อยก่อน ที่สำคัญครับเนี่ย บักกอก แซ่บหวานบักกอกนี่ สองหน่วยเลยมื้อนี้ แล้วมือแหล่จังหน่อยเด้อคันนี้เจ้าบักกอกนี่ ต้องบีบมันเลย ซิม อืม น่าไปเลย
มันก็จับเลยเขียวๆ
ของนาวหน่อยของนาว
ถังก็มี
ผสม เฮ้ บ่ยากจักเม็ดไก่กุ้งนี่นะ อืม ซิมให้เบิ่งก่อน อืม เนี่ยเหลือ เอาเอาไปตู้สิ